ผมอะเล่นละครเริ่มเล่นละครประมาณยี่สิบเอ็ดยี่สิบสองครับวันแรกผมกลับไปแม่ผมทักเลยแบบอยู่เป็นอะไรหรือเปล่าเลยมีอยู่ครั้งหนึ่งผมจำได้เลยมันคือมันคือวันที่ผมเลิกเป็นอะไรไม่รู้เป็นวันรวมญาติหรืออะไรก็ไม่รู้เจอแต่เพื่อนแบบ
เต็มร้าน
เต็มร้านเลยเพราะฉะนั้นชนทุกโต๊ะนึกออกไหมแล้ววันนั้นน่ะคืนนั้นผมกินไปเก้าเก้าแก้ว
โอ้ย
ผมอ้วกงี้แล้วผมหลับไปเลยผมน็อกไปเลยพี่น็อกกลางอ้วกตัวเอง แล้วผมเลยตื่นมาอีกวันหนึ่งอ่ะแล้วเห็นสภาพตัวเองอ่ะแล้วมานั่งวิเคราะห์พิจารณาตัวเองว่าทำแบบนี้ไม่ได้แล้วนะเว้ย
ไม่ไหว
หนึ่งคือผมอ่ะเป็นหัวหน้าครอบครัวพี่เกิดอะไรขึ้นกับผมมันไม่ได้เอฟเฟกต์แค่ผมละ
อือฮึ
แต่มัน affect everything in my life เลยเพราะฉะนั้นวันนั้นอ่ะผมบอกกับตัวเองเลยว่าไม่เอาแล้วชินเลิก
จริงไหม
ถ้าเกิดไม่อยากพลาดความสนุกและไลฟ์สไตล์ของคนดังครับ ในรายการ One Day with Matthew รีบเข้ามากด subscribe ที่ YouTube ของ Mono ยี่สิบเก้า กันนะครับ